ตามความคิดของอาจารย์นะ อาจารย์ก็ยังเชื่อว่าคุณจตุพรยังไม่ได้เปลี่ยนจุดยืน จุดยืนยังน่าจะอยู่ในฝ่ายประชาธิปไตย แต่ไม่ว่าจะจุดยืน เป็นฝั่งเดียวกันหรือคนละฝั่งเราก็จะพบว่าท่าทีท่วงทำนอง ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะท่าทีท่วงทำนองของแต่ละคนยังไม่เหมือนกันอาจารย์ก็ยังเชื่อว่า ชีวิตเข้ามาทั้งชีวิตเขาสู้มาอย่างนี้เนี่ย เขาจะเปลี่ยนฝ่ายนะอาจารย์ยังไม่อยากจะคิดอย่างนั้น แต่ว่าท่วงทำนองที่มีไมตรีหรือว่าการ พูดคุยสมาคมกับคนที่มีความคิดต่างกันนั้นเนี่ยอาจจะมีมากสักหน่อยมากกว่าคนอื่นนะฮะแต่ว่าเรื่องอื่นๆที่ยกตัวอย่างเช่น ปัญหาเรื่องเลือกตั้งท้องถิ่นหรือเรื่องอะไรเนี่ย มันเป็นเรื่องเฉพาะตัว เพราะว่าเราไม่ได้ หารือกันเรื่องการเมืองไม่ได้หารือกันมีการประชุมอะไรเนี่ยมา2 ปีกว่าแล้วนะ ดังนั้น ที่ทำทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นลักษณะส่วนตัว มากกว่า นะเราได้พบกันบ้างก็เกี่ยวกับคดีความหรืออะไรนะเพราะว่า องค์กรนปช.มันเป็นองค์กรต่อสู้ นะถ้าหากว่าองค์กรต่อสู้เนี่ยมันไม่มีกิจกรรมในการต่อสู้เนี่ยเป็นเวลามา นับปีเนี่ย สภาพองค์กรในการต่อสู้มันก็จะลดระดับลงไปเรื่อยๆนะแต่ว่าที่อาจารย์ภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือว่า ไม่ว่าองค์กรจะดำรงอยู่หรือไม่ดำรงอยู่ แต่คนเสื้อแดง และความคิดรักประชาธิปไตยและต่อสู้ต่อต้านเผด็จการเนี่ยมันยังดำรงอยู่อย่างแน่นแฟ้นไม่ว่าเขาจะอายุมากไม่ว่านปช.จะอยู่หรือไม่อยู่ไม่ว่าประธานนปช.หรือแกนนำนปช.จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน แต่ ประชาชนและก็นปช.และคนเสื้อแดงเนี่ยยังอยู่ เหมือนเดิมแล้วก็จิตใจรักประชาธิปไตยก็เหมือนเดิมอาจารย์เชื่อว่าแกนนำทุกคนก็ยังเหมือนเดิมเพียงแต่ภาวะองค์กรเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นจริง มันไม่ได้ดำรงอยู่จริงตามที่ปรากฏแต่ว่าหัวใจนี่อาจารย์ยังเชื่อว่าเหมือนเดิมดังนั้น องค์กรจะดำรงอยู่หรือไม่ประธานจะเป็นยังไงเนี่ย อาจารย์ยังมีความเชื่อมั่นใน ประชาชน และนี่เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดว่าที่เราต่อสู้กันมานับ10 ปี ไม่มีอะไรสูญหายนะแล้วอย่าไปคิดว่ามีปัญหากับประธานมีปัญหากับ องค์กรเหมือนกับไม่ได้ดำรงอยู่แล้วเนี่ย ประชาชนจะเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนในยิ่งเก่งมากขึ้นกว่าเดิม